สวัสดีค่ะ พบกับสาวไทยสะใภ้ Aus นะคะ วันนี้พบกับแพทนะคะ แพทจะพาทำ Face shield ค่ะ ก็คือหน้ากาก เป็นจะเป็นเหมือนหมวกนะคะ หน้ากากใสกันโควิดกันนะคะ วันนี้มีวิธีการทำง่ายๆเลยค่ะ ใช้ อุปกรณ์อย่างง่ายค่ะ ทำจากขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำพลาสติกนะคะ ที่เรากินหมดแล้วนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรกันมั่ง อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีขวดน้ำพลาสติกนะคะที่ กินหมดแล้วนะคะที่ ใช้หมดแล้ว มีคัตเตอร์ค่ะ มีกรรไกร มี อ่า staple นะคะ มีเศษผ้านะคะ มียางยืด สกอตเทป สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีแผ่นโฟมค่ะ แผ่นโฟมแบบนี้นะคะ ที่เขาเอาไว้ติดตามช่องประตูอะค่ะ ไว้ ไว้ติด กันลมเข้าอะค่ะ ไว้ปิดช่องประตู อันนี้หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ เครื่องมือช่างทั่วไปนะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ว่าต้องทำยังไงมั่ง ก่อนอื่นนะคะ ขวดน้ำเราจะนำมาตัดค่ะ เพื่อนๆเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ เราจะตัดตามเส้นนี้นะคะ โดยใช้คัตเตอร์ นำร่องก่อนค่ะ ใครจะใช้ มาร์คหรือปากกามาร์กก่อนก็ได้นะคะ แต่แพทคิดว่าแพทตัดได้ตามเส้นนี้นะคะ ก็เลยจะตัดไปเลย เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะตัดตัดตรงส่วนก้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ พอได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำความสะอาดจาก ด้วยเศษผ้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างในยังเปียกอยู่นะคะ ก็ เช็ดเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่งค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็น มันจะมี เส้นนะคะ ตรงตรงข้างๆขวดนะคะ เราก็ตัดตามรอยนั้นได้เลยค่ะ โดยใช้กรรไกรนะคะ เรียบร้อยค่ะ จะออกมาเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตัดขอบนะคะ ให้เป็นมนๆนะคะ เพราะว่า แบบเนี้ยมันจะทิ่มแล้วมันจะทำให้เจ็บนะคะ เราก็จะตัด ลบเหลี่ยมทั้งสี่ด้านเลยนะคะ อันนี้คือไม่มีกฎตายตัวนะคะ เราอยาก ได้รูปทรงไหนเราก็ตัดเลย ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ทำข้างบนด้วยนะคะ ข้างบนทำนิดเดียวพอค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้มันจะไม่ไม่บาดนะคะ ไม่ทิ่ม แล้วก็จะได้ออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้ แล้วก็จะเอามาลองทาบกับหน้าดูนะคะว่า สัดส่วนได้ไหม ถ้ายาวไปแล้วก็สามารถตัดออกอีกได้นะคะ แพทจะเอาด้านที่เรียบนะคะ ขึ้นข้างบนนะคะ แพทคิดว่า ขนาดโอเคแล้วนะคะ ขนาดเท่านี้ ต่อไปนะคะเราก็จะติด เทปกาวค่ะ ติดเทปกาวให้ รอบๆทุกขอบเลยนะคะ ด้านบนด้านล่างแล้วก็ ตรงกลางค่ะ แบบที่แพทใช้จะเหนียวมากเลยนะคะ พอสุดแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดอย่างนี้แล้วก็จะพับครึ่งลงไปเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็จะติด ตรงที่เราผ่ากลางนะคะ ตัดออกค่ะ แล้วก็พับครึ่งเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ตรงเดี๋ยวแพทจะติดใหม่นะคะ ติดอีกด้านค่ะ ตัดค่ะ พับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะติดอีกหนึ่งด้านนะคะ ตัดค่ะ ก็ พับส่วนที่เหลือเข้าข้างในเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะมีส่วนที่เราตัด ตัดโค้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ คือส่วนนี้เกินมาแล้วก็จะมา ตัดออกให้เป็นส่วนโค้งเหมือนเดิมค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะตัดออกนะคะ ทั้งสี่มุมเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ถ้ามันไม่เรียบแล้วก็ใช้มือรีดรีดไปนะคะ เทปกาวมันก็จะเรียบขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้แผ่นโฟมนะคะ ติดด้านในค่ะ ด้านที่จะเป็นที่จะสัมผัสกับหัวเรานะคะ ที่จะสัมผัสกับหน้าผากเราอะค่ะ อ่า แผ่นโฟมนี้นะคะ มันจะมีกาวติดมาให้แล้วนะคะ เป็นกาวสองหน้าติดมาให้แล้ว เราก็แค่ลอก กระดาษสีขาวออกแล้วก็นำไปติดได้เลยค่ะ อันนี้คือเหนียวดีนะคะ ก็ตัดอย่างนี้นะคะ ส่วนนี้ เหลือเราตัดออกค่ะ แพทจะเอาด้านใสขึ้นข้างบนนะคะ ด้านที่ไม่มีรอย ขวดนะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะเหลือ เว้นช่องว่างไว้ประมาณสองเซนนะคะ ไว้ติด ไว้ติด ยางยืดค่ะ นี่เราก็จะวางทาบลงไปเลยนะคะ ทำไมเราต้องติดตัวโฟมนี้นะคะ เพราะว่า มันจะทำให้ เราไม่เจ็บ หน้าผากนะคะ ไม่เจ็บหน้าเวลาเราสวมใส่นะคะ แล้วก็มันจะทำให้ เรามีช่องว่างระหว่าง หน้ากากและ และจมูกของเรานะคะ ทำให้เราหายใจได้สะดวกขึ้นนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือไปสักสองเซนเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยค่ะ แผ่นโฟมนี้นะคะก็ คล้ายๆจะมีความนุ่มเหมือนสกุชชี่นะคะ คือกดลงไปแล้วมันก็จะคืนตัวค่ะ หลังจากที่เราติดเทปกาวแล้วนะคะ แล้วก็ติดแผ่นโฟมข้างในแล้วนะคะ เราก็จะมาลองทาบดูว่า ก็จะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ยางยืดค่ะ ยางยืดจากข้างหลังนะคะ วิธีการใส่นะคะ เราก็จะ เอาหน้ากากทาบกับหน้าเราไปก่อนนะคะ แล้วก็ ลองทาบดูนะคะว่าเราต้องใช้ยางยืดระดับไหนนะคะ ถึงจะพอดีกับหัวของเรานะคะ ของแพทจะใช้ประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่เจ็บ ไม่เจ็บหัวมากค่ะ นะคะจะประมาณนี้ แล้วก็ก็จะตัดนะคะ คือทำไมต้องทำวิธีนี้ เพราะว่า ศีรษะของแต่ละคนรอบหัวของแต่ละคนนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ ก็คือ เราต้องทำวิธีนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ จะใช้ เนี่ยค่ะ ที่เราเหลือไว้สองเซนนะคะ ก็จะใช้ ยางยืดต่อเข้าไปค่ะ แล้วก็ใช้สเตปเปิลหนีบนะคะ
Doing something.
แล้วก็ แม่เดินผ่าน <laughs> แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ใส่ไปในอีกด้านที่เหลือ แล้วก็ใช้แม็ก ติด สองทีนะคะ เพื่อความแข็งแรง แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าตรงนี้ไม่สวยนะคะ เราจะใช้เทปกาว ปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่เห็นรอยของ อ่า แม็กนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่เจ็บด้วยค่ะ ก็จะตัดเทปกาวอีกนิดนึง ตัดมา แบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็ติดไปตรง ลูกแม็กอะค่ะ ไหมคะ ไม่เห็น ลูกแม็กแล้ว ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เฟซชิลด์ของเราทำจากขวดน้ำพลาสติกค่ะ มาดูกันสิว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าค่ะ วิธีใส่ก็แค่สวมจาก ด้านบนหัวนะคะ ปรับขนาดเข้ากับ หัวนะคะ แบบนี้เราก็พร้อมออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ ให้ดูด้านบนนะคะ นี่ที่คือด้านที่เราจะ สัมผัสกับหน้าผากของเรานะคะ อันนี้เป็นด้านที่ เราสวมกับหัวนะคะ ไม่ต้องทำรัดมากค่ะ จะได้ไม่เจ็บหัวนะคะ เวลาใส่จะได้ไม่ปวดหัวนะคะ คือ เราปิดเทปกาวเรียบร้อยแล้ว ไม่มี ส่วนไหนที่จะมาทำให้ บาดหรือเจ็บนะคะ เทปกาวที่เป็นรอยไม่เรียบนะคะ เราก็กดกดนะคะ กดทำให้มันเรียบนะคะ นี่ค่ะ เฟซชิลด์แบบที่หนึ่งนะคะ ทำจากขวดน้ำพลาสติกง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆลองทำกันแล้วเอามาโชว์กันมากนะคะ เอามาให้แพทดูมั่งว่าจะสวยกว่านี้หรือเปล่า แพทคือทำครั้งแรกนะคะ ก็ออกมาได้เท่านี้แต่ใช้งานได้จริงก็คือโอเคนะคะ ออกไปข้างนอกไม่ต้องกลัวโควิดแล้วค่ะ